นี่คือมนต์ 12 บทของวินเซนต์บารี่ ปีศาจผู้เคยเอาชนะกัชได้อย่างราบคาบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับออกอาวุธในวันนี้นะครับผมกลับมาสู่ช่วงกาลเวลาของปีศาจที่อยู่ในช่วงฟาอุโดกันบ้างซึ่งมนต์ของปีศาจที่จะเอามาคุยในคลิปนี้นะครับก็เป็นมนต์ของบารี่ซึ่งบารี่เองก็จะมีบทบาทโผล่มาในช่วงของฟาอุโดด้วยนะครับแต่ถ้าในเชิงของบทบาทจริงๆเนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่ของอนิเมะซีซั่น1เลยนะครับแล้วก็เป็นปีศาจที่ทำให้กัชเสียน้ำตาแบบฉ่ำๆเลยนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาชนะกัชได้ทำให้กัชนั้นได้รู้ซึ้งถึงความอ่อนแอของตัวเองมหาศาลเลยครับแล้วทีนี้เนี่ยบทบาทของเขาในช่วงการต่อสู้ปีศาจพันปีก็จะหายไปนะครับแล้วก็มาปรากฏอีกทีหนึ่งก็ช่วงฟาอุโดอย่างที่ว่านั่นแหละครับซึ่งในช่วงฟาอุโดเนี่ยบทบาทของบารี่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับมีเรื่องราวการต่อสู้เรื่องราวการไปพบเจอนู่นนี่นั่นของบารี่รายละเอียดค่อนข้างเยอะจนทำให้ผมคิดแล้วว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะทำคลิปปีศาจที่แบบเป็นภาพรวมอย่างนี้เนาะผมจะเอาเรื่องราวมนเนี่ยใส่เข้าไปในเรื่องของโปรไฟล์เรื่องของบทบาทของเขาเลยเนาะแต่ว่าของบารี่เนี่ยขอจริงๆครับผมขอแยกเรื่องราวการต่อสู้บทบาทของเขาอะไรพวกนี้ออกจากเรื่องมนต์กันละกันแล้วก็เดี๋ยวเรื่องราวบทบาทของเขาภาพรวมเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาเจาะมาขยี้กันอีกคลิปหนึ่งกันละกันเนาะวันนี้จะมาพูดถึงมนต์ทั้งหมดของบารี่มีอยู่ทั้งหมด 12 บทให้พูดคุยกันนะครับซึ่งมี 11 บทอยู่ใน canon อยู่ในเนื้อเรื่องตามปกติแล้วก็มีมนต์อีกบทหนึ่งเป็นมนต์ original ของที่อยู่ในเกมนะครับวันนี้ก็จะมาไล่เรียงแล้วก็พูดคุยให้ฟังเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบารี่ผู้ที่สามารถเอาชนะกัชมาได้แล้วครั้งหนึ่งอย่างนี้เขาจะมีมนต์อะไรที่มันดูทรงพลังแล้วก็ร้ายกาจขนาดไหนครับก่อนอื่นเลยมนต์บทที่1โซนิสครับผมโซนิสนะครับก็เป็นมนต์โจมตีพื้นฐานของบารี่นะครับใช้เขาของเขาในการที่จะยิงพลังโจมตีซึ่งเป็นลำแสงลักษณะของพายุหมุนนะครับโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งกิมมิคของการโจมตีด้วยมนต์นี้นะครับบารี่เนี่ยสามารถที่จะหันไอ้ส่วนเขาของเขาอะครับเขาของเขาปกติมันจะยื่นมาด้านหน้าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใช้โซนิสเสร็จปุ๊บมีการหันเขาเสร็จปั๊บมันก็จะทำให้ลำแสงเนี่ยมีการเบี่ยงบินเข้าไปแล้วก็โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่คาดคิดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบรูปแบบการโจมตีที่ว่าไม่ใช่การโจมตีโดยตรงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถ้าจะรับมือมนต์บทนี้ก็ต้องมีความระแวดระวังในจุดของการเปลี่ยนแปลงทิศทางการยิงด้วยนะครับมนต์บทต่อมาบทที่2กาโซนิสครับผมกาโซนิสนะครับก็จะเป็นมนต์ที่ตัวบารี่เนี่ยจะหมุนตัวนะครับผมหมุนแบบทรงนี้เลยนะครับกางแขนออกแล้วก็หมุนติ้ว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 พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งมนต์บทนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีคำว่าลุกอยู่ในชื่อมนต์เนาะซึ่งคำว่าลุกเนี่ยมันเป็นชื่อสื่อถึงว่ามนต์บทนั้นใช้แล้วร่างกายของปีศาจจะมีความแข็งแกร่งขึ้นด้วยผู้คนก็เลยสันนิษฐานกันว่ามนต์บทนี้เป็นมนต์แบบว่าหมุนด้วยแรงกายมหาศาลของบารี่อย่างเดียวนะครับแล้วก็เข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งตรงๆเท่านั้นนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยถ้าทุกคนรู้บารี่เขาเป็นปีศาจที่มีพลังกายโคตรแข็งแรงอยู่แล้วนะครับการใช้มนต์บทเนี่ยต่อให้ไม่ต้องเสริมพลังมากมายแต่มันส่งเสริมให้บารี่มีพลังในการหมุนตัวได้ขนาดนี้พลังโจมตีของมนต์นี้ก็ไม่น้อยแน่นอนครับผมและนอกจากนั้นแล้วนะครับ บารี่ขณะที่พุ่งหมุนไปหาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการหักเหหมุนทิศทางการบินอะไรพวกนี้เพื่อที่จะโจมตีศัตรูในกรณีที่ศัตรูไม่ได้หลบหักทิศหักทางมากเกินไปนะครับก็คล้ายๆกับโซนิสเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าพุ่งไปตรงๆอย่างเดียวแต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางการโจมตีระหว่างใช้มนต์นี้ได้ด้วยครับและมนต์บทต่อมามนต์บทที่3ดอลโซนิสครับผมดอลโซนิสจะเป็นมนต์ที่ตัวบารี่จะสร้างคลื่นพลังออกมาเป็นลักษณะของสว่านไปที่มือขวาของเขานะครับและทีนี้ก็ใช้พลังตัวนี้แหละในการฟาดโจมตีใส่ศัตรูครับผมถามว่ามนต์บทนี้รุนแรงแค่ไหนนะครับกัชกางราชิลขึ้นมากุสตัฟกับบารี่ใช้ดอลโซนิสนี้ฟาดเข้าไปโผล่เขาให้ราชิลของกัชก็คือแตกเละเทะเลยทีเดียวเชียวครับและมนต์บทต่อมากีกาโนโซนิสครับซึ่งโซนิสดั้งเดิมเป็นการสร้างลำแสงลูกพายุโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งเนาะพอเป็นกีกาโนโซนิสปุ๊บก็จะเป็นลำแสงคลื่นพายุที่มีขนาดโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยครับซึ่งอันเนี้ยเขามี remark ไว้ให้เลยนะว่าในช่วงที่บารี่ปรากฏตัวขึ้นมาช่วงแรกตอนนั้นนะครับถ้ามองในมุมของปีศาจทั่วไปที่ใช้มนต์ระดับกีกาโนโซนิสอันเนี้ยของบารี่ถือเป็นกีกาโนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยครับซึ่งนอกจากจะใช้ในการโจมตีพื้นฐานได้แล้วนะครับตัวของบารี่ยังสามารถใช้ในการบินกลางอากาศได้ระยะหนึ่งด้วยนะครับสังเกตว่ามีช่วงที่แบบว่าใช้หมุนติ้วหมุนติ้วแล้วก็บินเข้าไปในร่างกายของฟาอุโดได้เลยนะและมนต์บทต่อมาโซชิลครับโซชิลจะเป็นมนต์โล่ของบารี่มนต์บทนี้นะครับที่จริงแล้วมันสามารถใช้ป้องกันด้านหน้าได้เป็นหลักเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยบารี่จะชอบใช้มนต์บทนี้ในการป้องกันการโจมตีที่มาจากด้านบนมากกว่าเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยถ้ามนต์มาจากด้านหน้าปุ๊บเขารู้สึกว่ามันจะหลบง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นมนต์ใหญ่ๆมาเลยดูแล้วมันจะครอบตัวบารี่ได้บารี่ก็จะใช้มนต์บทนี้ในการที่จะป้องกันไว้ด้านบนซึ่งการที่บารี่เขาใช้มนต์บทนี้ในการเน้นป้องกันด้านบนเป็นหลักนะครับเป็นเพราะว่าเขารักเขาของเขาครับเพราะว่าเขาของบารี่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ถ้าเกิดความเสียหายไปเกิดหักขึ้นมาปุ๊บบารี่เองก็อาจจะอารมณ์เสียหรืออาจจะเสีย self ได้นะครับซึ่งในเนื้อเรื่องของมังงะรู้สึกมันจะมีหักให้เราเห็นด้วยนะครับมนต์บทเนี้ยมันก็เลยดูจะมีการขยี้ว่าบารี่เนี่ยยินดีที่จะใช้ในการป้องกันจากด้านบนเนาะและมนต์บทต่อมานะครับผม D9 ดอลโซนิสครับผม D9 ดอลโซนิสเป็นมนต์ที่ตัวบารี่จะหมุนตัวครับผมซึ่งลักษณะของการหมุนตัวจะไม่เหมือนกับกาวโซนิสนะครับกาวโซนิสเนี่ยจะเป็นลักษณะของการหมุนแบบกางแขนเนาะแต่ว่า D9 ดอลโซนิสนะครับจะเป็นการแบบเอามือยื่นไปบนหัวของเขาแล้วก็ลักษณะการพุ่งก็คือเอาไอ้ส่วนมือที่อยู่ด้านบนหัวนั่นนะครับชี้ไปด้านหน้าแล้วก็พุ่งเข้าหมุนกับว่าเป็นพายุหมุนแทงอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครเคยดูดิจิมอนนะครับขอให้นึกถึง Brave Tornado ของ War Greymon ครับผมนึกภาพนี้ปุ๊บ get เลยนะครับว่าลักษณะการโจมตีเป็นการพุ่งโจมตีแบบนั้นแน่นอนว่าอำนาจในการทำลายล้างอำนาจในการทะลุทะลวงก็จะสูงกว่ากาวโซนิสนะครับแฟนๆยังมีการพูดด้วยนะครับว่ามนต์บทเนี้ยมันเหมือนกับเอากาวโซนิสที่เป็นการหมุนตัวของบารี่มารวมกับดอลโซนิสซึ่งเป็นมนต์ที่แบบว่ายิงพลังคลื่นสว่านเพราะว่ามนต์บทเนี้ยมันหมุนตัวแล้วก็มีการใส่ความเป็นสว่านเข้าไปด้วยในส่วนของที่บารี่เขาใช้มือของเขาเนี่ยยื่นไปบนหัวของเขาหมุนติ้วแบบนี้นะครับและมนต์บทต่อมาอาราดอมโกโซนิสครับผมอาราดอมโกโซนิสเป็นมนต์ที่บารี่จะรวมพลังไปที่แขนของเขานะครับหลังจากนั้นก็จะยิงคลื่นพลังออกไปในลักษณะของพายุหมุน ซึ่งคลื่นพลังพายุหมุนอันนี้ของบารี่ที่เกิดจากมนต์บทนี้นะครับก็มันจะโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะเกิดการระเบิดตุ้มเข้าไปด้วยครับผมโดยที่ว่ามนต์บทเนี้ยเท่าที่ผมจำได้ในอนิเมะจะไม่มีนะแต่ว่าในมังงะครับเขาจะมีการบรรยายไว้เลยว่ามันเป็นมนต์ที่ทรงพลังขนาดที่ว่าใช้ปราบปีศาจในร่างของฟาอุโดนะครับปีศาจตัวนั้นชื่อว่าเดกอสเมียซึ่งไอเดกอสเมียตัวนี้นะครับมันโดนมนต์ระดับกีกาโนของคีสเข้าไปนี่คือแบบว่าสบายๆชิวๆเนาะแต่ว่าพอมาโดนมนต์อาราดอมโกโซนิสอันนี้ของบารี่เข้าไปก็แหลกเป็นผุยผงเลยทีเดียวเชียวครับแสดงว่าเป็นมนต์ที่ก็มีความรุนแรงเหนือระดับกีกาโนโดยเฉลี่ยได้นะครับและมนต์บทต่อมาโกโซชิลครับผมโกโซชิลก็จะเป็นมนต์สร้างโล่ขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีเหมือนกันใส่คำว่าโกเข้าไปก็จะเป็นโซชิลที่มีพลังการป้องกันที่เยอะมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับคือสังเกตได้ว่าไซส์ของโล่ก็จะมีขนาดที่มากยิ่งขึ้นด้วยนอกจากความใหญ่แล้วเขาบอกว่าความแข็งแรงของโล่นี้ก็เพิ่มขึ้นจากโซชิลมหาศาลเลยครับและมนต์บทต่อมาอาร์มราโซลุกครับผมอาร์มราโซลุกเป็นมนต์ที่บารี่นั้นจะโอบหุ้มพลังไปที่มือของเขาและมือของเขาตัวนี้นะครับมันจะมีความสามารถในการสะท้อนพลังการโจมตีได้แล้วสันนิษฐานได้ง่ายๆจากชื่อมนต์นะครับอาร์มเนี่ยเป็นมนต์ที่เล่นกับมือเล่นกับแขนใช่ไหมส่วนราที่มาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นมนต์สะท้อนได้อะไรอย่างนี้ส่วนโซลุกนะครับมีคำว่าลุกอยู่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการเสริมพลังแขนของเขาด้วยเวลาที่จะเอาไว้ปัดป้องสะท้อนมนต์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะซึ่งอันนี้ก็มีการใช้สะท้อนมนต์การโจมตีซึ่งภาพที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเขาก็เอามนต์ที่ปะทะกับคีสมาเลยนะครับบากัสกินิสดอนเนาะยิงพลังเลเซอร์ออกมาเป็นประมาณ20สายอย่างเงี้ยบารี่สามารถที่จะปัดป้องสะท้อนการโจมตีกลับไปได้หมดเลยครับอันนี้ไม่ใช่มนต์โล่เนาะแต่ว่ามีอำนาจในการสะท้อนพลังการโจมตีแบบนี้อันนี้ถือว่าเอกลักษณ์ดีงามดีงามครับและมนต์บทต่อมาดีโอกาโซนิสดอนครับผมดีโอกาโซนิสดอนเป็นมนต์ระดับดีโอกาของมนต์โซนิสแต่ว่ามีการใส่คำว่าดอนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีความคล้ายกับกีกาโนโซนิสเป็นอย่างมากเลยครับผมแล้วทีนี้เนี่ยขนาดใหญ่กว่าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับซึ่งก็มีความเห็นของแฟนๆว่าถ้ายิงกีกาโนโซนิสกับดีโอกาโซนิสดอนเนี่ยนะครับบางทีก็แยกออกยากเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้ามองในเชิงลึกคือดีโอกาโซนิสดอนเนี่ยมันจะไปเน้นเรื่องของพลังทำลายล้างที่สูงกว่ากีกาโนโซนิสหลายเท่านั่นเองครับและมนต์บทต่อมาชินดอลโซนิสครับผมชินดอลโซนิสเป็นมนต์ระดับชินของตัวบารี่นะครับซึ่งก็มีคำว่าซึ่งมีดอลโซนิสเข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นมนต์สร้างพลังคลื่นสว่างของบารี่นั่นแหละนะซึ่งอันนี้ก็ใช้ผ่านหนังสือสีทองของกัชในตอนที่ต่อสู้กับเคลียร์เนาะแล้วทีนี้นะครับสังเกตได้ว่าโอ้โหพอกัชใช้ปุ๊บเป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับซึ่งก็เหมือนเป็นการรวมพลังใจเนาะให้แบบว่าร่ายมนต์พร้อมๆกับบารี่แล้วก็ใช้โจมตีเคลียร์พร้อมๆกันซึ่งเห็นเล็กๆอย่างนี้อย่าดูถูกพลังทำลายล้างของมันเชียวนะการโจมตีนะครับมันไปโดนส่วนร่างกายที่เป็นเปลือกอันแข็งแรงของเคลียร์ซึ่งก่อนหน้าที่จะร่ายมนต์ชินผ่านหนังสือสีทองกันเนี้ยไม่มีมนต์ส่วนไหนสร้างความเสียหายให้กับส่วนนั้นของเคลียร์ได้เลยซึ่งมนต์บทนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมนต์ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเคลียร์ได้เป็นอย่างดีนะครับโดยมี remark ไว้ให้ด้วยว่ามนต์บทนี้นะครับมีแฟนๆถึงกับส่งคำถามไปหาอาจารย์ไรกุโดยไม่ได้ส่งคนเดียวนะครับผมส่งกันหลายคนโดยไม่ได้นัดหมายอาจารย์ไรกุแบบได้คำถามมาปุ๊บถึงก็ต้องมีการออกมาตอบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับแฟนๆเนี่ยเขาสงสัยว่าฝีมือระดับบารี่เนี่ยเขาสามารถที่จะแบบเรียนรู้มนต์ชินดอลโซนิสได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ ซึ่งอาจารย์ไรกุเขาตอบชี้ชัดนะครับว่าในช่วงฟาโดเนี่ยนะตัวของบารี่เองเขาก็ไม่ได้มีมนต์ชินอยู่แล้วนะก็คือในการสู้ช่วงนั้นแล้วก็กลับโลกปีศาจไปอย่างเงี้ยยังใช้มนต์สูงสุดได้ถึงแค่ดีโอกาโซนิสดอนนั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไปจนถึงช่วงหลังฟาอูโดช่วงต่อสู้กับเคลียร์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะได้มนต์บทนี้มาใช้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ากลับโลกปีศาจไปก่อนเนาะก็เลยกลายเป็นมาต้องร่ายมนต์บทชินอันเนี้ยผ่านหนังสือสีทองของกัชนั่นเองนะแล้วมนต์บทต่อมาบทสุดท้ายครับผมอันนี้เป็นมนต์ของเกม original นะครับอันนี้ขออภัยนะหาภาพประกอบไม่เจอครับผมเป็นมนต์ที่ชื่อว่า All Zonis นะครับฟังคำอธิบายให้ดีนะคือมันเป็นมนต์โซนิสที่ยิงลำแสงรูปพายุแต่ลักษณะเด่นของมนต์บทนี้นะครับคือมันจะสามารถเป็นคลื่นลำแสงนำวิถีในการโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งซึ่งการนำวิถีตรงนี้บารี่เองสามารถที่จะปรับเปลี่ยนควบคุมทิศทางได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งอันเนี้ยควบคุมทิศทางได้ดีกว่าโซนิสปกติที่ว่าแค่หันเข่าปุ๊บทิศทางเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ศัตรูอาจจะยังหลบได้อยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น All Zonis ปุ๊บก็จะสามารถยิงโจมตีได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมนต์12 บทของวินเซนต์บารี่นะครับผมปีศาจที่เคยชนะกัชมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งมนต์หลายๆมนต์ของเขานะครับก็จะมีการ present ในเรื่องของพลังทำลายล้างที่โอเคนะคือมันโอเคในแง่ที่ว่าไม่โอเวอร์โอวังเหมือนกับ3ตัวที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับอย่างเคลียร์โนตอาชูรอนอย่างนี้หรือโกมใช่ไหมมันก็จะเป็นปีศาจที่ไม่ได้ปรากฏตัวมาก่อนหน้านี้แล้วพอมึงมีบททีนึงปุ๊บมนต์แต่ละบทของเองก็แบบดูอลังการดูโอเวอร์โอวังเลยอะไรเงี้ยนะแต่บารี่จะออกเป็นแนวแบบว่าทรงพลังในแบบของเขามากกว่าจะโอเวอร์ขนาดนั้นนะอันนี้ในมุมมองของผมเนาะชอบมนต์บทไหนของบารี่เป็นพิเศษมีเรื่องราวอะไรอยากจะมาพูดคุยอยากจะมาคอมเมนต์อยากจะมาเพิ่มเติมกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ